ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆแล้วนะคะ นักวิ่งก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วค่ะ บรรยากาศกำลังคึกคักค่ะ อันนี้ก็คือพิธีกรสาวสวยของเรานะคะ
มือใหม่ค่ะพิธีกรสมัครเล่นค่ะ
วันนี้ ค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งสนามอันนี้สนามที่สอง
สนามสองแล้วก็ไม่รู้ว่าสนามสามจะได้ไปหรือเปล่านะคะ
ไปแน่นอนจ้า งานวิ่งมหามงคล ร้อยหกสิบ ปีมหาสารคามนะคะ ทุกคนสนามอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้ก็ นักวิ่งก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มันจะมีวิ่งอยู่สองระยะก็คือระยะ ห้า กิโลเมตรกับ สิบ กิโลเมตรนะคะทุกคน กำลังทยอยเข้ามา